Attention à ton, ton chapeau, ta casquette, ma chérie. Je vais pas voler jusqu'à là, moi. มึงไม่ป่าอู้มึงไหมมึงไหมเขาเจ้าอันนั้นเบิ่งป่ามันมาเต็มเลย แม่ตู้กับหลานนั่งกินข้าว กินข้าวจีทั้งตู้ทั้งหลาน ตู้กับหลานนั่งกินข้าวจี แม่ป่ามันมากินอันข้าวจีเด็กน้อย ป่ามากินข้าวจีเด็กน้อยมันได้กินข้าวน้ำกัน
C'est un papillon de bellule.
งามเด้ เดี๋ยวก็ Attention, ma chérie.
J'ai mal aux jambes ici où j'ai mes boutons parce qu'en plus ça plie et j'ai mes boutons quand je marche.
คนนั่งกินข้าวแน่ คนนั่ง คนเที่ยวแน่ ก็ให้กำลังใจตัวเองเนาะให้กำไรชีวิตตัวเองเนาะ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยแล้วเด้ เขามีส่ำใดเขาก็ใช้จ่ายส่ำหั้น คันว่าสิไปเบิ่งผู้อื่นว่าเออเขาเจ้ามีหลาย เขาเจ้ามีหลายเขาเจ้า ซื้ออันนั้นได้เขาเจ้าซื้ออันนี้ได้เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นได้เขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ได้ คันเราบ่เบิ่งถุงเงินเราจั่งซี้ อยู่พี่นี่ทุกข์คักเด้ แบ่งไว้เพื่อจ่ายแบ่งไว้เพื่ออัน ใช้ แบ่งไว้เพื่อเที่ยว แบ่งไว้ใช้จ่ายทุกมื้อโจ โจไปรับเอากลับมาฮอดอันน้ำตกละ น้ำตกตัวนี้เนาะอัน
Mais heureusement, hein, papa.
Dans la vie, il y a des choix. Voilà, j'ai choisi celui-là, et je ne sais pas dire si j'ai bien choisi, si j'ai pas bien choisi, parce que on n'en sait rien.
โอ้ยน้ำตกเบิ่งแม่พวกเจ้า
Ça brille le sol.
Oui, attends ma chérie, parce que là il y a de l'eau là. Fais attention. น้ำตกพวกเจ้ามาฮอดน้ำตกแล้ว
C'est une photo.
อุ้ย c'est une photo.
Laissez-vous là, je vais vous faire une photo tous les trois. Après celui-là.
Attends, attends, parce que là, ma chérie. เขาก็สิลงไปอันแถวอันนั้นเนาะมาเบิ่งน้ำตกแล้วบัดนี้ หาเด็กน้อยก่อน ค่อยพวกเขาก็สิลงไปแถวอันน้ำตกอันทางลุ่มเนาะอยู่ทางลุ่มพุ่นนะ เบิ่งไหม แปดกิโลเมตรเนาะเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิอันเฮาย่างจักกิโลเมตรแล้วเนาะ แต่ว่าคนก็กำลังมาจังซี่คนก็ขึ้นก็ลง
Maman, j'ai trouvé c'est la marque.
Non. Attention, ma chérie.
Une petite cascade là.
Ne te mets pas près parce que...
มึงแม่ในพวกเจ้า มึงแม่คนน่ะเต็มเลย คุณนะเรียนติดกัน C'est pas grave.
Attendez, Nana.
Oui. Ils sont là, ils sont pas loin. En tout cas, on peut aller nulle part.
Très loin.
Mais non. หลายใช่หลายแล้วพวกเจ้ามึงเนี่ยคุณนะ
Ils ont près de moi. Donc,
มึงแม่นะ
Mais même jusqu'à l'école doit aller. À mon avis.
อืม
euh,
โอ้พระเจ้าเอ้ย Attention, Julien. Regarde où tu marches. Regarde où vous marchez. โอ้ยพวกเจ้างามแท้งามว่ะ Tu attends, tu attends.
Maman, tu veux la filmer?
Je vais filmer. Regarde devant, ma chérie.
Oh, dat is wel lekker, hè, die Lego.
Yeah. Ouais.
Oh, en hier is gedaan.
ตอนนี้เขาก็ย่างกันย่างต่อเนาะผ่านน้ำตกนะผ่านน้ำตกแล้วเขาก็ย่างต่อแบบนี้นะ
Tu leur dire que ça avance.
บ่ฮู้ว่าสิอั่นไปไสต่อแบบนี้สิเจอหยังต่อเนาะย่างไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้โตดลงน้ำเขาอยากโตดลงน้ำโอ้ยโอ้ยงามเอาสิบู C'est beau. C'est très beau. Oh là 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 là. เขาก็เอาน้ำเพิ่นจากปากแม่นี่นะ
Julia, là, là, attendez.
งามขนาดเจ้าเอ้ยงามหลายเด้อโอ้ยงามได้งามได้พวกเจ้า งาม งามงามบอกได้คำเดียวว่างาม